พร้อมไหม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 บอยพิษณุโอ้ยคุณดูฟิตมากเลยครับคุณบอยครับเขาหมายถึงกางเกงแล้วคุณดูฟิตมากเลยครับ อีกคนนึงครับเขาบอกคนนี้นะพระเอกที่ตาหวานที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคุณอ๊อฟชนะพลครับผมเชิญครับ แจ็คกี้ร้องดังมากเลยนะครับวันนี้ท่านประธานเรามาแล้วนะครับสวัสดีท่านประธานด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับกับพิธีเปิดของ MILO Energy Cereal Futsal 2011 นะครับ ส่วนตอนนี้ขออนุญาตคุยกับหัวหน้าทีมก่อนดีกว่าแตงโมครับ คุณคุณมาดูแลในในในเอ่อทีมรวมนักกีฬาทีมชาติใช่ไหมเอ่ย
ครับผม ใช่ ถูกต้องแล้วนะครับ ก็จะมีคุณโปไข่มีน้องมาร์ค มีคุณโชติวัฒน์แล้วก็มีคุณบาส
โอ้โห
มีห้าคนนะฮะ ทุกคนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติทั้งหมดเลยมีวอลเลย์นี่คุณอะไรนะขี่ม้าว่ายน้ำบาส
อืม
ผมก็ฟุตบอล
ครับ
ทุกคนทีมชาตินะครับ ฝั่งโน้นเลยฮะคุณโทนี่ครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 ไปข่มเขา
เอาเอาเอายังใช่ไหมยัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนิดนึง
อย่า อย่าเพิ่งไปข่มเขาอย่าเพิ่งไปข่มเขา
ครับ
ปีที่แล้วคุณก็เป็นหัวหน้าทีม
ใช่แล้วครับ ปีที่แล้วนี่ก็จะมีผู้สอนด้วยนะฮะของทั้งสองทีมเลยนั่นก็คือคุณเบียร์พงษ์รอดแต่ว่าปีนี้ติด
แล้ว อืม อืมก็คือคุณพ่อคุณ
ติดติดภารกิจนะฮะ
คุณเรียกเขาคุณปิยพงศ์เลย
ใช่คุณเบียร์พงษ์มันก็พ่อผมนะครับพี่
ที่บ้านคุณเรียกคุณปิยพงศ์ด้วยเหรอครับ
ครับ
แล้วปีนี้คุณคุณคุณไม่มีคุณปิยพงศ์แล้วเนี่ย
ครับ
ปีนี้คุณเข้าใจหมายถึงว่าเขาไม่ได้มาร่วมแจมในปีนี้
ยังอยู่ครับยังยังอยู่ยังอยู่ ไม่ได้มา เพราะว่าปีนี้เนี่ยติดภารกิจนะฮะอ่าต้องยกนิ้วอย่างนี้
เออ ครับ อ่าเข้าใจครับ แกเข้าใจครับ แล้วปีนี้มีการเตรียมพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมยังไงบ้างครับเตโมฮะ
แน่นอนครับก็เตรียมทีมมานานแล้วนะฮะล่าสุดเนี่ยเพิ่งเจอกันเมื่อกี้นะ
อืม
<laughs> ไม่คือทุกคนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะไม่ต้องซ้อมอะไรมาก อย่างคุณปูไข่ก็ขี่ม้าทุกวัน
อืม ครับ
อย่างนี้ก็ว่ายน้ำตลอด ผมก็เดอกบอลนะฮะมีอยู่แล้วสองใบก็เดอกเข้าไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
รู้ใช่ไหมครับว่าผู้ใหญ่นั่งอยู่แถวหน้าเลยครับแตงโม
นะ ไม่ก็ผมที่บ้านผมมีลูกฟุตบอลเยอะ
อ๋อเข้าใจครับ
อ่าแล้วฝั่งฝั่งนู้นต้องถามคุณโทนี่โทนี่ได้ซ้อมหรือเปล่า
อ่า เออตรงนี้ว่าไงครับ
ซ้อมไหมฮะ
ครับ ก็เราต้องซ้อมกันไหมเนี่ยทีมเรา ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องซ้อมไม่ต้องซ้อมอ่า
ไม่ต้องอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ เราอยู่เฉยๆนิ่งๆอ่าเดี๋ยวก็ชนะเอง
ชิว
เดี๋ยวคุณนี่ครับลูกทีมของคุณมีใครบ้างครับ
ก็ผมยังมีตุ้ยเกียรติกมลนะฮะเอสามนะฮะแล้วก็คุณแมนการิน
โอ้โห
ๆครับผม
นะครับแล้วมีพี่ออฟแล้วก็มีคุณโทนี่ด้วยนะ
ฟิตขนาดไหนครับทีม All Star ของเราเนี่ย
จัดไปดิโทนี่
ก็อย่างที่เห็นนะครับ
เอาให้เขากลัวไปเลยทีมชาติกับทีมชาติเถอะ
อืม
เฮ้ยแต่เขาทีมชาติไม่ใช่ทีมชาตินักฟุตบอลนะฮะ
อืม
ชาติหน้าเนี่ย
ที่ดีใจ พี่พีเคฮะดูจากทีมนู้นเนี่ยประสบการณ์ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ
บนเวทีครับ
ดูดูจากพี่บอยนะฮะประสบการณ์นานมากนะฮะ
ครับผม นานมากครับ 30 กว่าปีเดี๋ยวจะโดน
ทำอะไรครับ แกว่าเขาแก่เหรอครับแตงโมฮะ
ไม่ใช่เขาซ้อมมาเยอะ
ข้างๆก็เท่า
อ๋อเหรอ
เขาซ้อมเยอะเขาคน
ผมอะ
ทั้งสามคนเอาจริงถนัดฟุตซอลไหมฟุตบอลฟุตซอลถนัดทั้งทั้งหมดไหมออฟถนัดไหม
ผมชอบเล่นฟุตบอลอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเตะเตะบ่อยครับ
นี่
นอกจากว่าเอ่อหลังจากว่างการถ่ายละครเนี่ยผมเตะฟุตบอลอาทิตย์หนึ่งก็สองครั้งครับผม
เอาละสิ
นี่ไงนี่ไง
ทีม พี่บอยทีมผมก็เตะทุกวันนะฮะ
ทุกวันเลยครับ
งานไม่มีฮะเตะทุกวันเลย ซ้อมมันบ่อยมาก
จะไปว่าอะไรเขาล่ะโทนี่แหละครับรอลอยเดี๋ยวคุณมีเวลาซ้อมบอลกับเขาด้วยเหรอ
ที่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับแต่ว่าเอ่อเมื่อปีที่แล้วก็ได้ดาวซัลโวไปครับ
อืม โอ้ยผมว่าถอดสตั๊ดเปี้ยงใส่แตงโมเลยดีกว่าจะเจ็บน้อยกว่านะครับพ่อไก่ครับถนัดไหมครับกับฟุตกับฟุตซอลฟุตบอลเนี่ยกับการขี่ม้านะมันไม่มีม้าให้วิ่งบนสนามแล้วนะ
จริง ๆ แล้วฟุตบอลเป็นกีฬาสากลทุกคนต้องเล่นเป็นครับ ผมเป็นแบ็คขวาจอมพลังนะครับสามารถวิ่งขึ้นขึ้นยิงได้ด้วย
อย่างนั้นเลยทีเดียว ถ้าสมมุติว่าแข่งพรุ่งนี้ พร้อมไหม
เดี๋ยวนี้ยังไหวเลยครับ
เน่
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีวัดพลังเตะด้วยใช่ไหมฮะ จะเตะให้ตรงตะข่ายเลย
ผม ผมขอผมขออนุญาตทุกคนแล้วกัน ให้ให้หกคนต่อยบนเวทีเลยดีกว่านะครับ น่าจะง่ายกว่า
รับกันสุดๆอ่ะ
คุณมาร์คครับ นักกีฬาทีมชาติทีมว่ายน้ำของเรา คุณว่ายน้ำที่มันแตกต่างกับบอลมาก คุณมีโอกาสได้ซ้อมบอลบ่อยไหม
อ๋อปกติก็เล่นอยู่ทุกวันนะครับ
อ๋อเหรอชอบอยู่แล้ว
ใช่ครับชอบอยู่แล้ว
ตำแหน่งไหน
เล่นแบ็คซ้ายครับ
ในนี้ทั้งหมดสามคนบนเวทีคนไหนน่ากลัวสุด ไม่ใช่นิสัยและหน้าตานะหมายถึงฝีมือนะครับ
ขอบคุณ นี่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็ต้องลองดูครับ
อืม
ใช่
เดี๋ยวคอยลุ้นกันเลยกัน
เจอกันได้ครับเจอกันได้ครับ
เพราะ อันนี้เป็นนักกีฬาทีมชาติว่ายน้ำนะฮะมีความสามารถพิเศษในการเล่นฟุตบอลด้วย
ครับ อืม
การหายใจเตะนะฮะ ดีไหมครับ ไม่ต้องหายใจพอดี
มันช่วยอะไรได้ครับ
เออเพื่อ
เพื่อความเท่ฮะ มันได้ตรงนั้น
แล้วเขาจะรู้ไหมครับว่าการหายใจอยู่
ไม่รู้ฮะ
ผมขอคุยกับคนที่ที่ท่าทางน่าจะมีเหตุผลมากที่สุดคุณอ๊อฟครับ นี่เป็นครั้งแรกของคุณป่ะ
ใช่ครับผม
รู้สึกยังไงตอนนี้ก็ชวนมาแข่งครับ
โอ้โหด้วยตัวผมแล้วเป็นคนชอบฟุตบอลอยู่แล้วนะก็มาก็แบบรีบรับปากเลยครับว่ายิ่งได้มาเจอกับทีมชาติด้วยใช่ไหมฮะผมว่าน่าจะเก่าแล้วมั้งครับ
อืม
ทีมชาติเนี่ยนะฮะ
ยังติดมานานแล้วฮะจนเริ่มติดกันทุกคนแล้วครับตอนนี้
เลิกเล่นแล้วใช่ไหมฮะฟุตบอลเลิกเล่นแล้วใช่ไหมฮะ
ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่ครับยังเล่นอยู่ครับ
ยังเล่นอยู่นะฮะไม่กลัวฮะก็เตรียมตัวมาดีครับ ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ปกปกติเจอกันที่ชอบไม่พูดอย่างนี้นะนะ
อันนี้นอกนอกนอก
เอาเอาข้างนอกนะโอเคครับ
เขาสั่งมาให้เรากันเอางี้ดีกว่าคุณโทนี่ครับ ฝากในในฐานะของทีม All Star ของเรา ฝากอะไรถึงสื่อมวลชนหน่อยครับ กับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ครับ
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ แล้วก็เราทั้งสองคนเคยเคยอยู่ทีมเดียวกันอ่าปีที่แล้วปีนี้มาเป็นคู่แข่งกันนะครับ
ปีที่แล้ว ครับ
อืม
ก็รู้ฝีมือกันอยู่แล้ว จริงๆจริงๆเป็นคู่หากันเลยครับปีที่แล้วคือแบบส่งให้การยิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แต่ปีนี้ภาคสองกลายเป็นคู่อริเหมือนหนังจีนยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่เลยครับ
ดูแหมดูเผชิญหน้ากันมากเลยครับพวก
สร้างเป็นหนังได้เลยครับตอนนี้อ่า
อย่างนั้นเลยทีเดียวนะ
อ่า
น่าสนใจมากน่าสนใจมาก
พวกแกเวอร์มากเลยนะครับ แตงโมครับฝากอะไรถึงสื่อหน่อยครับ
ครับ
กับการแข่งขันที่เกิดขึ้น
ก็
25 กันยายนนี้ครับ
แน่นอนนะครับ เพราะว่าฟุตบอลอย่างที่คุณภูไผ่บอกว่าเป็นกีฬาสากลนะครับ ไม่ว่าน้องๆ ผู้ชายผู้หญิงเล่นได้หมดเลยนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้มาออกกำลังกายกันนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลว่ายน้ำบาสเกตบอลทุกอย่างได้หมดเลยนะและที่สำคัญครับ
ครับ
อาหารเช้าสำคัญที่สุด
นั่น
เวลาจะออกกำลังกาย คุณต้องรับประทานอาหารให้เพียงพอโภชนาการนะฮะเช้ากลางวันเย็นทุกอย่างได้หมดลงตัวนะครับ
คุณ
เป็นไงเป๊ะไหม
คุณจบได้สวยมาก ผมแทบจะไม่ต้องอ่านสคริปต์เลย แต่ผมมั่นใจนะครับว่าผู้ใหญ่ทุกคนที่มาที่นี่สื่อมวลชนรู้น้องๆเนี่ยมันน่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่าความสำคัญของอาหารเช้า คือผมจะบอกว่าคนสมัยนี้เวลาหรือทุกคนเนี่ยมีงานเยอะมากตื่นเช้ามาบางทีไม่มีเวลา น้องๆรุ่นน้องๆรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับตื่นเช้ามาต้องรีบไปโรงเรียน แต่ก่อนจะไปมันต้องอาหารเช้าที่มันทานได้ง่ายพี่วีเคแนะนำไมโลซีเรียลเทลงปั๊บกินไปเรียนไปออกกำลังกายจบ
ใช่แล้วเพราะว่าทุกเช้าเนี่ยผมก็ต้องตื่นอ่านข่าวกีฬาทุกวันนะฮะแน่นอนเร็วมากง่ายมีประโยชน์นะฮะซีเรียลตอนเช้า
อืม อืม อืม
สมบูรณ์จริง
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณผู้การครับฝากเลยนิดนึงกับสื่อครับ
นะฮะ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับวัยรุ่นโดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับมาหัดเล่นกีฬากันเยอะๆนะครับ แล้วก็ฟุตบอลมันเป็นกีฬาสากลครับแพ้ชนะมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับขอให้ทุกคนได้เริ่มต้นเล่นกีฬาทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองก่อน
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกครับอาหารเช้ามีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีวิจัยนะครับว่าการกินอาหารเช้าเนี่ยจะทำให้ป้องกันการบาดเจ็บได้ เพราะว่าเรามีสารอาหารพออยู่ในร่างกาย เราจะไม่ทำให้กล้ามเนื้อไม่ฉีกขาดได้
โอ้โหนี่นี่ลงลึกเลยนะครับ คุณมาร์คครับเชิญครับ
ครับ อย่างผมก็เป็นนักกีฬาทีมชาติอยู่แล้วครับ
อืม
ก็ต้องออกกำลังกายให้สม่ำเสมอครับ แล้วก็จะได้เป็นก่อนการแข่งขันก็ต้องมีการเตรียมตัวที่ดีอะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องกินอาหารให้ครบทุกมื้อ
อืม
ใช่ครับ อย่างอาหารเช้าก็สำคัญที่สุดแล้วครับ อย่างไมโลซีเรียลผมก็กินเป็นประจำอยู่แล้ว
นี
ใช่อย่างทีม่ผมเนี่ยบางทีรีบๆก็ทุกคนยังมีงานมีว่ายน้ำว่ายน้ำอะไรอยู่ผมเนี่ยบางทีดอกบอลไปกินซีเรียลไปนะฮะ
ครับ อย่างนั้น
อย่างนี้เลย
ผู้บริหารทางไมโลบอกอยากดูครับ
นะฮะ
เอาใครอยากดูส่งเสียงครับ เอ๊ะเวลาน้อย เวลาน้อย เดี๋ยวผมเรียราดยังไม่ได้ทำพิธีเปิดงานเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะ
แป๊บหนึ่ง
ตอนเลยเช้ามาแล้ว
นี่เดี๋ยวคุณเตะซันโวนะ
ครับผม
ถือไมโลสีอยู่ได้ป่ะ
ซัดเลยกินหมดถ้วยนะฮะยก
เขาพูดแล้วนะฮะ
ยกกินเลย
เขาพูดแล้วนะครับ เอาให้ได้นะฮะโทนี่ครับฝากอะไรถึงสื่อสุดท้ายนะครับ
ก็อยากจะฝากน้องๆที่สนใจนะครับ เข้ามาร่วมสมัครกันเยอะๆนะครับ แล้วก็เอ่อแฟนๆทุกคนนะครับที่เชียร์ทั้งสองทีมนะครับ อาจจะเชียร์ทีมเรามากกว่านะครับ ก็มามาดูกันเยอะๆนะครับ มาร่วมเชียร์ที่นี่นะครับ
ครับ
วันวันที่เท่าไหร่ครับ
25 กันยายน
25 นะครับ 25 ก็มาดูได้นะครับ เราจะมีการสร้างสนามขึ้นมาใหม่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับก็น่าสนใจมากแล้วก็จะต้องสนุกแน่นอนนะครับเขาบอกว่าแพ้ชนะเป็นเรื่องไม่สำคัญแต่พวกเราสำคัญมากครับ
ตรงนี้เลยครับใหญ่มาก
ถูกต้องครับ
ครับ
จะชนะโชว์ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
พิษณุครับหล่อๆฮะ
ครับผมผมก็เอ่อฝากด้วยเพราะว่าผมก็เป็นเยาวชนกำลังโต
ยังขอบคุณมาก
นะครับก็อยากจะให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กัน
ครับ
และที่สำคัญนะฮะอาหารเช้าสำคัญที่สุดครับสมองจะได้แน่นด้วยนะฮะกำลังโตอย่างผมเนี่ยต้องอาหารเช้าเลยครับฝากไว้ด้วยครับ
เยาวชนหนักด้วยฮะ ครับขอบคุณมากครับ
นี่ พี่บอยยังไม่โตเต็มวัยอีกเหรอครับ
ยังพี่เหลืออีกหลายปี
โอ้โห อีกหลายปีนะครับ
พร้อมครับเชิญครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ ก็ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ด้วยนะครับออกกำลังกายเนี่ยเพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่อเอ่อความสามัคคีด้วยนะครับ ก็อยากจะให้มากิจกรรมครั้งนี้เยอะๆนะครับ ที่สำคัญนะฮะเตะในห้างนะครับ ผมเนี่ยครั้งแรกนะครับที่เอ่อจะได้มาเตะในห้างผมก็อยากชวนชวนกับแฟนคลับของพี่ๆทุกคนแล้วก็แฟนคลับผมด้วยก็มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้เยอะๆครับผม
25 กันยายนนี้นะครับแมตช์ All Star นะครับกับซูเปอร์สตาร์ของเราเจอกันแน่กับ MILO Energy Cereal Futsal 2011ดังนั้นก็ทั้งหกคนด้วยให้เกียรติงานในวันนี้เอาหนุ่มๆยืนขึ้นถ่ายภาพครับ เสียงปรบมือหน่อยจ้า